ไปดูข่าวอุบัติเหตุในเขตจังหวัดเพชรบุรีกันบ้างนะคะเกิดอุบัติเหตุเด็กนักเรียนโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศค่ะและวิทยาลัยอาชีวศึกษาตกลงมาจากสะพานต่างระดับเข้าเมืองหลังห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะสาเหตุคาดว่าน่าจะถูกรถนั้นขับเบียดจนร่างของตัวเองนั้นตกลงมาค่ะ แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลเมืองเพชรบุรีธนบุรีกำลังช่วยกันให้การรักษานางสาววราพรมานะจิตและนางสาวสุธิดารัตน์สีแดงซึ่งทั้งสองคนเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีและนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีหลังทั้งสองคนประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากสะพานต่างระดับเข้าเมืองหลังห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีหมู่ 2 ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรบุรีไปอยู่ที่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้จากการตรวจสอบของพันตำรวจโทหานแก้ววิชิตพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีชมพูหมายเลขทะเบียนขอไข่กอไก่จอจาน936เพชรบุรีล้มคว่ำอยู่กลางสะพานต่างระดับที่ด้านข้างด้านซ้ายมีรอยครูดกับผนังของสะพานนอกจากนี้ รถ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนใดๆขณะที่จากการสอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บทราบว่าขณะที่ทั้งสองคนกำลังขี่รถเพื่อขึ้นสะพานต่างระดับเพื่อมุ่งหน้าเข้าเมืองอยู่นั้นก็ได้ถูกรถคันหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นรถอะไรขับมาเบียดทำให้รถของตนทั้งสองคนเบียดไปกับผนังของสะพานต่างระดับและ ทั้งสองคนเสียหลักพลัดตกลงไปยังถนนเพชรเกษมด้านล่างซึ่งสูงกว่า 5 เมตรและโชคดีที่รถที่อยู่ด้านล่างไม่ได้ชนซ้ำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนจะรอสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งหลังอาการดีขึ้นรวมทั้งจะทำการสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป อย่างไรทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็จะได้มีการสอบสวนนะคะเพื่อหาตัวผู้ที่กระทำหรือว่าขับรถคันดังกล่าวนั้นนะคะมารับโทษค่ะไปดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเจ็ตสกีกันบ้างที่จะมีการแข่งขันในเขตของอำเภอชะอำค่ะโดยสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะคะเชิญชวนชาวจังหวัดเพชรบุรีร่วมชมการแข่งขันเจ็ตสกีรายการ Thailand International Watercross Grand Prix สนามที่ 4 ที่ชายหาดชะอำระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 สิงหาคม 2554 นี้นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ
นะ ขอยืนยันครับ
สืบเนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีเทศบาลตำบลชะอำและสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยมีกำหนดจัดการแข่งขันเจ็ตสกีรายการ Thailand International Watercross กลางปีสนามที่ 4 ขึ้นที่ชายหาดชะอำอำเภอชะอำระหว่างวันที่ 6-7 สิงหาคมนี้ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญเพราะเป็นการเก็บคะแนนสนามสุดท้ายของปีหรือเรียกว่าเป็นสนามชิงชนะเลิศดังนั้นผู้เข้าร่วมแข่งขันจากทั่วประเทศจะต้องขับเคี่ยวกันอย่างเต็มที่ซึ่งทางด้านของดร.สันทัศน์ สศิวนิชอุปนายกสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในคณะผู้จัดงานกล่าวว่า การจัดการแข่งขันนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี โดยการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของชะอำและจังหวัดเพชรบุรี ในวงกว้างอีกด้วย เพราะมีการเผยแพร่กิจกรรมการแข่งขัน ทั้งก่อนและหลังการแข่งขันในสื่อโทรทัศน์ วิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ไปกว่า 20 ประเทศทั่วโลก จึงอยากจะขอเชิญชวนชาวจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมรับชมการแข่งขัน เจ็ตสกีรายการ Thailand International Watercross Grand Prix ที่ชายหาดชะอำระหว่างวันที่ 6-7 สิงหาคมนี้ โดยการเข้าชมการแข่งขันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมที่จะมาเที่ยวชมเพราะว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น พักสักครู่ช่วงสุดท้ายกลับมาติดตามรอบวันและบอกเล่า 90 ค่ะ กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงสุดท้ายติดตามรอบวันและปิดท้ายกันที่รายการบอกเล่า 90 ค่ะ นายกฤษดาจีนะวีจารณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวเปิดงานสัมมนาวิชาการเวทีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังภายใต้โครงการขยายบทบาทสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสู่ภูมิภาคซึ่งจัดขึ้นณห้องแกรนเสมาฮอลล์โรงแรมฮอลิเดย์อินรีสอร์ทรีเจนต์บีชชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีมีผู้สนใจเข้าร่วมสัมมนากว่า 500 คนสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองในเรื่องนโยบายการคลังท้องถิ่นกับการมั่นคงทางการคลังซึ่งเป็นแนวทางการปรับปรุงการบริหารการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนให้มีความเข้มแข็งเพื่อช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการคลังโดยมีนักวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านการคลังทั้งจากภาครัฐสถาบันการศึกษาและท้องถิ่นมาร่วมบรรยายเรื่องนโยบายนานาทัศนะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญของกระทรวงการคลังซึ่งก่อนหน้านั้นมีการจัดเก็บภาษีเดิมเก็บอยู่ประมาณ 12.5% ในการนำเครื่องมือทางภาษีมาช่วยกระจายทรัพยากรให้เสมอภาคและช่วยแก้ปัญหาทางด้านความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบัน ที่อาคารทำการชมรมข้าราชการบำนาญและผู้สูงอายุปราณบุรีโรงพยาบาลปราณบุรีคณะกรรมการของชมรมได้จัดให้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีและการประชุมใหญ่สมัยสามัญประจำปี 2554 โดยมีนายสำเริงสกุลไพศิษฐ์ประธานชมรมและคณะสมาชิกตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าวประกอบด้วยพิธีสงฆ์พิธีถวายผ้าป่าการประชุมใหญ่การรับประทานอาหารร่วมกันซึ่งในวันดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายแพทย์ประสงค์ปานไพศาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราณบุรีและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปราณบุรีเข้าร่วมกิจกรรมโดยวัตถุประสงค์หลักนอกจากจะเป็นการประชุมแล้วเนื่องในโอกาสดีวันนี้ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลปราณบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเจริญพระชนมายุครบ7รอบอีกด้วย ที่ห้องประชุมอาคารกองการศึกษาโรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองพันเอกเฉลิมพลธรรมสุนทรรองผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรและปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหารสัสดีชั้นต้นรุ่นที่ 24 มีพันเอกธีรศักดิ์รื่นเริงรองผู้บัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองศูนย์การกำลังสำรองพร้อมคณะนายทหารข้าราชการทหารเข้าร่วมมีผู้เข้ารับการศึกษาเป็นนายทหารสัญญาบัตรชั้นยศร้อยโทถึงร้อยเอกที่ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดีตามแผนการศึกษาจำนวน 40 นายกองทัพอากาศ 2 นายรวม 42 นายโดยมีความมุ่งหมายเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนี้มีความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ในงานตำแหน่งเสมียนสัสดีอำเภอผู้ช่วยสัสดีอำเภอสัสดีจังหวัดทหารบกและตำแหน่งอื่นๆที่อยู่ในสายงานสัสดีหรือเทียบเท่าปฏิบัติงานในด้านการระดมสรรพกำลังการเตรียมกำลังป้องกันประเทศและการพัฒนาประเทศตลอดจนเป็นผู้นำที่ดีบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมจริยธรรมและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยในวันดังกล่าวได้มอบประกาศนียบัตรและมอบโล่รางวัลให้กับผู้ที่สามารถสอบได้คะแนนสูงสุดได้แก่ร้อยเอกชัดชัยชื่นจิตสังกัดสัสดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามและมอบโล่รางวัลคุณลักษณะผู้นำทางทหารดีเด่นได้แก่ร้อยเอกเทิดศักดิ์เกี้ยวเพ้งสังกัดสัสดีอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหารสัสดีชั้นต้นรุ่นที่ 24ที่วัดนาห้วยตำบลปราณบุรีพระครูประจักษ์ศิลคุณเจ้าวาดวัดนาห้วยพระครูปลัดวชิรานันท์วชิราวุฒโธผู้ช่วยเจ้าวาดพร้อมพระภิกษุสงฆ์และพระวิทยากรจากโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนวิถีพุทธขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 กรกฎาคม 2554 โดยมีกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนักเรียนเยาวชนในวัยเรียนและลดปัญหาทางสังคมในกลุ่มเด็กเยาวชนเพื่อตระหนักถึงโทษพิษภัยของอบายมุขลดละเลิกตลอดจนศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามุ่งเน้นให้ความรู้คู่คุณธรรมและการฝึกปฏิบัติจริงตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้น้อมพระราชดำรัสหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเสริมในการอบรมเพื่อนำไปเป็นหลักในการดำรงชีวิตประจำวันให้กับเด็กนักเรียนรู้ถึงคุณของบิดามารดาผู้มีพระคุณและครูบาอาจารย์โดยมีนายบำรุงตีเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีพร้อมผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองกาโรงเรียนวัดนาห้วยผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนทั้งสองโรงเรียนและพระครูประจักษ์ศิลคุณเจ้าวาดวัดนาห้วยมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับคณะครูวิทยากรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ นักเรียนในอำเภอทับสแกเริ่มทยอยทำบัตรประชาชนแล้วหลังระบบและอุปกรณ์มีปัญหาหลายครั้งในส่วนของเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่ที่มาทำบัตรประชาชนที่ห้องทะเบียนของอำเภอทับสแกยังมีปัญหาหลายอย่างเช่นระบบล่มและอุปกรณ์ที่ใช้กับกล้องที่จะต้องถ่ายรูปทำบัตรกับผู้ที่มาติดต่อทำบัตรประจำตัวประชาชนมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาทำให้ประชาชนที่นำบุตรหลานมาเพื่อที่จะทำบัตรต้องนั่งคอยซึ่งทางเจ้าหน้าที่พยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้สามารถบริการประชาชนได้แต่ต้องติดขัดและชะงักอยู่ตลอดล่าสุดทางอำเภอทับสแกสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้เสร็จสิ้น พันตำรวจเอกไตรวิทย์น้ำทองไทยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีมอบหมายให้พันตำรวจโทประสิทธิ์เพชรศรีสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่ายางหัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัดเพชรบุรีพร้อมกำลังจำนวนหนึ่งนำหมายค้นจากศาลจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเข้าตรวจค้นบ้านกลุ่มเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดจากการตรวจค้นภายในห้องนอนของบ้านหลังดังกล่าวไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงขอเข้าตรวจค้นภายในห้องนั่งเล่นซึ่งติดกับบริเวณห้องนอนพบเพียงอุปกรณ์การเสพยาไอซ์และยาบ้าเท่านั้นพร้อมด้วยซองพลาสติกที่สำหรับบรรจุยาไอซ์หล่นอยู่บริเวณพื้นภายในห้อง เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 26 กรกฎาคม พันตำรวจโทชำนาญบุญเหมาะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งขาหมู่ที่ 1 ตำบลไร่ใหม่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีจึงแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของมูลนิธิสว่างสรรเพชรกู้ภัยเพชรเกษมหัวหินลงไปค้นหาจากนั้นเวลาประมาณ 15 นาฬิกาได้พบศพนายเชื่อมแสงปรกอายุ 67 ปีอยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ 1 บ้านทุ่งแฝกตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งสาเหตุที่เกิดในครั้งนี้เนื่องจากนายเชื่อม ได้ลงไปหาปลาภายในอ่างเก็บน้ำแล้วเกิดเป็นตะคริวจึงทำให้จมน้ำเสียชีวิตดังกล่าว และทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกช่วงที่มีการออกอากาศทางช่อง 2 เคเบิลทีวีวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันกมลวรรณธนรัตน์และทีมงานฝ่ายข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ PP News